สวัสดีครับ ขอต้อนรับช่องพิชัยมงคลนะครับ อันนี้จะมาบอก จะมากล่าว จะมา ทำให้ดูครับว่า เวลาท่อมันแตกนะครับ ท่อประปามันแตกเนี่ย ท่อประปาที่ทากาวแล้วนะครับ มันแตกเนี่ย เราจะเอาออกแบบ เราจะเอาข้อต่อไปใช้เนี่ย ข้อต่อเนี่ยไปใช้ต่อนะครับ ข้อต่อเนี่ย ข้อต่อของท่อนะครับ ท่อประปานะครับ จะไปใช้ต่อ เราต้องทำแบบไหนครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็เอา เนี่ยกาวที่เราทาท่อเนี่ยครับ เอาทาไปบริเวณที่เราจะเอาข้อต่อตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ทาไปเลย เราก็ทาไปเลย ทาไปเลยครับ พอทาเสร็จ เราก็จุดไฟเลยครับ จุดไฟไปที่ท่อที่เราทา แล้วเราก็เป่าดับ ครับ แต่เราก็ดึงออกได้เลยครับ เพราะมันจะนุ่มนะครับ มันจะนุ่ม มันจะนุ่ม แล้วก็ดึงออกเลยครับ เนี่ยครับ ดึงออกเราก็จะได้ท่อ